นะคือเรื่องเรื่องช่วยคุณทักษิณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบางอย่างซึ่ง อันนี้ผมพูดต่อไปนะคือ ทำไมมันจึงเกิดการพยายามจะผลักกันเนี่ยนี่ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมานะฮะ ผมได้ยินมาสักหลายเดือนแล้วว่าคุณทักษิณอยากจะกลับบ้าน ซึ่งอันนี้ผมเห็นใจนะฮะคือเอาผมเปรียบเทียบง่ายๆที่ผมไม่ได้เปรียบเทียบคุณทักษิณกับอาจารย์ปรีดีนะฮะผมไม่เคยคิดว่าคุณทักษิณดีกว่าหรือคุณทักษิณเลวกว่าอาจารย์ปรีดีดีกว่าเลวกว่าทุกคนเนี่ยแม้อาจารย์ปรีดีเองก็มีข้อดีข้อเสียนี่ไม่ไม่ใช่ผมเปรียบเทียบในแง่สถานการณ์เฉยๆเนี่ยอาจารย์ปรีดีเนี่ยตอนที่โดนหลุดออกไปจากอำนาจไปโดนรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยแกก็อยากกลับบ้าน แกอยากจริงๆนะฮะสุดท้ายเนี่ยปีกว่าถัดมาเนี่ยแกก็เลยมาทำ แกแกไม่เรียกการรัฐประหารนะตอนนี้แกเรียกเป็นการขบวนการประชาธิปไตยของแกแต่ว่าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกเป็นกบฏวังหลวง วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองเนี่ยอาจารย์ปรีดีก็รวบรวมทหารเรือแล้วก็ รวบรวมพวกนักศึกษาธรรมศาสตร์ที่เป็นลูกศิษย์แกที่เคยทำช่วยเสรีไทยเนี่ยไปยึดวังหลวงก็คือไปยึดวังพระแก้วตรงนั้นน่ะนะฮะแล้วก็เอาทหารเรือขนมาจากพยายามจะขนนะฮะแต่ว่ามันไปติดที่มีคนก็แซวว่าเป็นทหารเรืออะไรไม่รู้ว่าน้ำขึ้นน้ำลงเมื่อไหร่นะคือแล่นมาถึงเรือนาวิกโยธินเนี่ยจากสัตหีบแล่นมาถึงตรงท่าน้ำเอ่อท่าน้ำสมุทรปราการเนี่ยแล้วมันสันดอนนะฮะน้ำมันลงอะไรก็ว่าไปบางคนก็เป็นปัญหาเรื่องคล้ายๆคุณทักษิณกำลังพูดตอนนี้โดนหลอกนะฮะบอกอาจารย์ปรีดีโดนหลอกอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอาจารย์ปรีดีเองเนี่ยก็ก็กระวนกระวายอยากกลับบ้านยิ่งรู้สึกว่าตัวเองโดนรัฐประหารโดยไม่ชอบธรรมใช่ไหมเป็นเป็นแกไม่ได้เป็นนายกแล้วตอนนั้นแต่ว่าโนมินีของแกคือคุณหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เนี่ยเป็นเป็นนายกก็โดนทหารยึดอำนาจไปแกก็อยากกลับบ้านนะก็รู้สึกเป็นความชอบธรรมที่จะกลับบ้านก็พยายามจะทำนะฮะแล้วปรากฏว่า พอทำครั้งนั้นล้มเหลวครับเนี่ย ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือฝ่ายที่เรียกว่าคุณเผ่าเนี่ยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เนี่ยก็เลยกวาดล้างพวกแกอย่างรุนแรงมากนะฮะมีการจับรัฐมนตรีสี่คนไปยิงทิ้งที่บางเขนอย่างเงี้ยนะคุณเตียงสิริขันธ์โดนจับไปยิงทิ้งที่บางแสนในเวลาไม่กี่ปีต่อมาแล้วปรากฏว่าหลายคนถ้าไม่ติดตามประวัติศาสตร์ไทยอย่างละเอียดจะไม่รู้นะฮะ หลังจากความล้มเหลวครั้งนั้นแล้วเนี่ย ภายในภายในขบวนการของอาจารย์ปรีดีเนี่ยเจ๊งเลย ก็คือมีการโทษกันไปโทษกันมาว่าใครกันแน่อาจารย์ปรีดีก็โดนพวกตัวเองด่าหรือในหมู่ทหารเรือก็มีการโทษไปโทษมาว่าทำไมทหารเรือยกพลมาไม่ทันอะไรเงี้ยบางคนมาทหารเรือยกมาแล้วเนี่ยยกมาตีกันกับทหารบกตรงแถววังสระปทุมเนี่ยแถวสี่แยกปทุมวันเนี่ยกำลังจะได้เปรียบอยู่แล้วอยู่ๆหัวหน้าทหารเรือสั่ง วางอาวุธอะไรเงี้ยมีการโทษว่ารับเงินคอร์รัปชันอะไรก็คือ คล้ายๆกับที่เราเห็น โอเคมันไม่หนักหนาเท่านั้นประเด็นที่ผมจะบอกคือว่า ผมได้ข่าวมาแล้วผมเข้าใจนี่พูดตรงๆนะฮะถ้าบังเอิญเสียงนี่ไปถึงดูไบเนี่ยผมเข้าใจอยู่ว่าคุณทักษิณเนี่ยอยากจะกลับบ้านนะฮะแต่ว่าพอคุณทักษิณไม่ตั้งเป้าว่าจะกลับปีนี้ให้ได้เนี่ยนะฮะ ปัญหาว่าพอตั้งเป้าจากปีนี้ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องอื่นๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่คุณทักษิณเนี่ย คล้ายๆปล่อยไปได้ ทีนี้ ยุทธศาสตร์ของการพยายามจะคุณทักษิณเนี่ยหรือคนที่พยายามจะคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยเขาก็มองอย่างนี้ มันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นนะคุณทักษิณพูดในทันเดอร์โดมบอกว่าเป็นเพราะแกโดนหลอกใช่ไหมฮะ เอ่อแล้วแกบอกอ่านอ่านบทความผมแล้วเห็นด้วยอะไรความจริงแล้วเนี่ย บทความผมที่ผมคิดว่าคุณทักษิณอ่านเนี่ยนะมันไม่ใช่บทความเรื่องผมเสนอให้เลิกมาตราแปดแล้วนูนหรือเสนอให้เลิกหนึ่งหนึ่งสองเลยเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องพวกนี้แน่นะคุณทักษิณคงไม่ได้เห็นด้วยกับพวกนี้แน่นะบางคนก็บอกเนี่ยเฮ้ยคุณทักษิณกลายเป็นแดงก้าวหน้าแล้วนะจะเห็นด้วยให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ แต่บทความที่ผมเขียนที่ผมคิดว่าคุณทักษิณบังเอิญได้อ่านในคืนนี้ ข้อเสนอผมคืออย่างนี้นะฮะคือว่าและนี่ผมว่าเป็นเป็นเรื่องของความเข้าใจการเมืองปัจจุบันที่สำคัญด้วย คือ สิ่งที่คุณทักษิณพยายามจะทำเนี่ยนะฮะ สิ่งที่คุณทักษิณพยายามจะทำในในยุทธศาสตร์ปรองดองที่แกเรียกว่ายุทธศาสตร์ปรองดองคือว่า พูดอย่างตรงไปตรงมาคือพยายามจะ ส่งสัญญาณแบบทอดไมตรีอะนะฮะ คำว่าทอดไมตรีเนี่ยเป็นคำที่คุณนพดลปัทมะใช้ในการให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์นะว่าคุณทักษิณพยายามจะทอดไมตรีเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ย เอ่ออะไรนะพูดถึงคุณคุณคุณเปรมติณสูลานนท์ว่ายังไงนะว่าพลเอกเปรมเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีไม่ยุ่งการเมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณยงยุทธก็ออกมาพูดว่าคุณเปรมไม่ยุ่งการเมืองคือนี่คือการทอดไมตรีนึกออกไหมฮะคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปชวนคุณเปรมมาแต่ถึงก็อ๋อเรื่องดนตรีอะไรวันนั้นนะฮะที่ทำเนียบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไป ไปบ้านสีสาวไปอะไรอย่างนี้นี่นี่คือการพยายามที่บอกโอเคไป เนี่ยไปทอดไมตรีอ่ะนะฮะก็คือไปพยายามจะเอาใจไปพยายามแล้วก็ทำอย่างอื่นๆด้วยนะฮะแบบประเภทแบบโอ้โหจงรักภักดีจัดหรืออะไรประมาณนี้ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะฮะ เรื่องอื่นก็ไม่สนใจนะฮะพ่อแม่พี่น้องเขาจะยังไงเรื่องอย่างนู้นอย่างนี้แล้วแล้วก็เลยทำให้ถึงขนาดพูดอะไรที่พูดตรงๆก็ไม่ค่อยดีนักนะฮะอย่างเช่นไอ้เรื่องเรือจ้างเรื่องอะไรทีนึงใช่ไหมเรื่องข่าวแม่น้องเกดข่าวลาวอีกทีนึงไอ้การพูดแบบนี้มันเป็นการพูดเพราะว่าไปตั้งเป้าว่าอยากจะกลับบ้านนะพออยากจะกลับบ้านก็เลยเรื่องอื่นๆก็เลยลืมไปหมดแล้วก็เลยพยายามจะเอาใจฝ่ายนู้นพูดง่ายเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองก็เหมือนกันเนี่ยทำไมรัฐบาลหรือนปชเนี่ยไม่แตะไม่กล้าไม่ได้แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอย่างเรื่องอากงเนี่ยก็ปรากฏว่าแม้กระทั่งพูดเอ่ยคำว่าหนึ่งหนึ่งสองขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวฝ่ายนั้นเกิดไม่พอใจขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะฝ่ายนั้นไม่พอใจขึ้นมาก็จะทำให้คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ไอ้เรื่องปองดองเรื่องกลับบ้านก็ไม่ได้อีกทีนี้ความผิดพลาดของวิธีคิดของคุณทักษิณเนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องของการถูกหลอกนะฮะ ผมผมอยากจะพูดอย่างนี้นี่อาจจะเป็นวิชาการนิดนึงนะแต่บอกให้ภาพให้กว้างออกไป มันมีนักวิชาการคนหนึ่งเนี่ยเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเขาเขาคิดคำคำหนึ่งขึ้นมาเขาใช้คำว่า network monarchy นะฮะ network ที่แปลว่าเครือข่ายนะ monarchy เนี่ยแปลตรงๆเนี่ยแปลว่าสถาบันกษัตริย์นะฮะแต่ว่ามีคนแปลคำว่า network monarchy เป็นให้มันคล้องจองเป็นอะไรเป็นเครือข่ายในหลวงอะไรเงี้ยแต่ความจริงว่าคำว่าแปลว่าเครือข่ายในหลวงนี่มันหนึ่งมันไม่ตรงนะฮะสองมันมันเสี่ยงต่อหนึ่งถึงสองมากเกินไปนะฮะ จริงๆแล้วมันอย่างนี้มันมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเสี่ยงอย่างเดียวแต่ปัญหาเรื่องมันไม่ตรง ผมอาจจะเรียกเป็น network monarchy หรือเอาว่าเป็นเครือข่าย จะเรียกเป็นเครือข่ายสถาบันกษัตริย์หรืออาจจะเรียกเป็นอีกคำหนึ่งมันมีฝรั่งเป็นนักทฤษฎีฝรั่งคนหนึ่งเขาเรียกใช้ว่า power block นะคำว่า power คืออำนาจ block ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นกลุ่มกลุ่มก้อนของคนเนี่ยนะคืออาจจะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี power block นะฮะหรือมีกลุ่มก้อนหรือจะเรียกเป็นเครือข่ายก็แล้วแต่ที่รวมศูนย์อยู่ที่สถาบันกษัตริย์นะฮะทีนี้อันเนี้ย ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณห้าระดับชั้น นะห้าระดับชั้นห้าระดับชั้นนี่เนี่ยนะคือระดับชั้นแรกเลยตั้งแต่บนสุดมาก็คือเรื่องสถาบันกษัตริย์ซึ่งรวมถึงองคมนตรีด้วยอย่างคุณเปรมนี่ก็ใช่นะบางคนบอกคุณเปรมนี่เป็นอำมาตย์ไม่เกี่ยวสถาบันกษัตริย์ไม่ใช่แล้วในทางกฎหมายเนี่ยฐานะคุณเปรมนี่ก็อยู่ในรัฐธรรมนูญว่าด้วยระบบกษัตริย์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นในแง่นี้เวลาเราพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยเราไม่ได้รวมถึงราชวงศ์อย่างเดียวแต่รวมถึงเนี่ยองค์กรอันนี้ทั้งหมดเนี่ยองคมนตรีข้าบริพารทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะคนชื่อย่อจอจานอะไรทั้งหลายแหล่ทั้งหลายอันนี้รวมหมดใช่ไหมไอ้นี่คือชั้นที่หนึ่งนะฮะ ชั้นที่สองลงมาเนี่ยคือกองทัพ ชั้นที่สามลงมาเนี่ย คือตุลาการหรือศาลนะฮะ ชั้นที่สี่ลงมาเนี่ยคือพรรคการเมืองซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่พรรคเดียวที่ที่เหนียวแน่นในประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะโอเค กับ กับชั้นที่ห้านะชั้นที่ห้านี่คือกลุ่มมวลชนนะฮะกลุ่มมวลชนตัวหลักก็คือพันธมิตรใช่ไหม แต่ว่าก็มีเนี่ยมีหลากสีนะเสื้อหลากสีหลายสีคุณของหมอตุลนะมีอะไรสยามประชาวิวัฒน์สยามอะไรต่ออะไรเนี่ยไอ้นี่คือระดับล่างสุดระดับห้า เขามีถึงห้าระดับแบบนี้ ทีนี้ผมคิดว่าที่เป็นความผิดพลาดคุณทักษิณคืออะไรคือคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่โตมาในแวดวงการเมืองแบบเดิมอะนะฮะเป็นการเมืองแบบชนชั้นนำชนชั้นสูงเนี่ยก็นึกว่าถ้าคุณเพียงแต่เอาใจระดับบนๆเข้าไว้เนี่ยเรื่องมันก็โอเคจบ ใช่ไหมก็คือเนี่ยทำนู่นทำนี่ให้อะไรทั้งหลายแหล่ไปดีไปอีออะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะ ประเภททำพิธีอะไรถ้าพูดกันตรงๆกันเนี่ยนะซื้อที่ดินถวายอะไรประมาณนี้สมมตินะฮะ ก็นึกว่า ก็นึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจบใช่ไหมฮะ แล้วก็นึกว่ามันมีสัญญาณมานะมีสัญญาณมาเอออะไรนะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นนายกคนแรกในรอบกี่ปีหรือในรอบประวัติศาสตร์เมืองที่สามารถได้รับยกระดับอะไรนะไอ้สายสะพายสามสายภายในเจ็ดเดือนอะไรเนี่ยใช่ไหม หรือว่า หรือว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอาเข้าจริงก็ดูเหมือนไอ้ที่ผมได้ยินเสียงมาเองนะว่าเสียงสะท้อนมาจากคนที่แวดวงคุณทักษิณเนี่ยว่าเออดูถ้าคุณยิ่งลักษณ์นี่จะเป็นที่เอ็นดูอะไรเงี้ยนะเป็นที่เอ็นดูเอ็นดูของใครนี่ก็แล้วแต่ของคุณเปรมหรือของใครอะไรก็คือนะ คือ แล้วพอมีสัญญาณอย่างนี้ปั๊บเนี่ยคุณทักษิณก็โอเคแบบอาจจะบอกโอ้น่าได้เวลาแล้วก็ อาจจะคุณพัฒนาเมืองสูงหรือใครต่อใครเนี่ยเอาเรื่องผลักเข้าไปเลยอะไรแบบเนี้ย ไม่ไม่สนใจไม่ยอมอะไรทั้งหลายก็ผลักเข้าไปเลยพรบปรองดองเนี่ย ความผิดพลาดคือว่า การเมืองปัจจุบันเนี่ย เครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เพียงชั้นเดียวนะฮะอย่างที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยที่ผมเสนอว่าที่เราว่าเป็น power block ที่ผมเรียกเป็นเป็น power block หรือบล็อกของอำนาจหรือเป็น network ที่ล้อมรอบอยู่ที่สถาบันกษัตริย์เนี่ยมันมีถึงห้าชั้น แล้วห้าชั้นเนี่ย อันนึงที่หลายฝ่ายเนี่ยบางทีไม่เข้าใจนะพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ว่าใครสั่งใครสั่งอะไรที่ประจำนะฮะ ลักษณะของ power block แบบนี้หรือลักษณะของเครือข่ายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นว่าข้างบนเขาต้องสั่งนะบางทีไม่ต้อง ข้างล่างเนี่ยสามารถทำได้นึกออกไหมฮะคือทำเอาใจอะว่าเออคุณต้องทำแบบนี้นะถึงจะแบบเป็นที่ต้องตานายอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยคุณทักษิณก็คิดว่าโอเคระดับสูงๆเนี่ยคุณทักษิณสามารถ ดีแล้วนะทำให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นที่รักได้อะไรได้เนี่ย เข้ามาเนี่ยคงโอเคผมไม่รู้นะแต่ ตามที่ผมศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ของชนชั้นสูงเนี่ย เวลาเขาเล่นเวลาเขาเข้าเกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ยเขาไม่ แหมเขาไม่ใช่ประเภทโอเคนะเซ็นชื่อแก๊กไม่รู้สมมติว่าคุณเปรมมาสมมตินะคุณยิ่งลักษณ์ไปวันนั้นไปคุยเก้าสามสิบนาทีบ้านคุณเปรมใช่ไหมผมจำได้ผมไม่ใช่ว่าประเภทคุณเปรมเซ็นชื่อผมเห็นด้วยกับการให้คุณทักษิณกลับมาได้ลงชื่อเปรมเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นหรอกนะฮะอย่างมาก ยิ่งยิ่งถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคุณลองสมมติเอาอะไรเป็นใครนะก็คือเขายิ่งไม่อย่างนี้ใหญ่เขาอาจจะเออผงกหัวแล้วก็อาจจะบอกโอเคนะเออยิ้มแย้มกับคุณอะไรเงี้ยใช่ไหมคุณยิ่งลักษณ์เลยนะเออเนี่ย คุณทักษิณมาได้ไหมอะไรเงี้ยเขาอาจจะอย่างนี้คุณทักษิณก็เออนึกว่าไอ้นี่เป็นคำสัญญาแล้วมันไม่ใช่ ที่คุณทักษิณพูดว่าโดนหลอกโดนหลอกผมว่ามันไม่เชิงเรื่องการโดนหลอกก็จริงเป็นเรื่องของการที่ว่าคุณทักษิณเนี่ยอ่านการเมืองทั้งหมดเนี่ยแคบเกินไปพอคุณทักษิณเห็นว่า ระดับบนนี่ก็โอเคใช่ไหมก็ เนี่ยเอาเลยปรากฏว่าในทางปฏิบัติการเมืองปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแบบที่ผมว่านะฮะก็คือมันมีเป็นบล็อกทั้งบล็อกทั้งบล็อกที่เป็นบล็อกที่เรียกว่าขัดขวางประชาธิปไตยหรือบล็อกที่รวมศูนย์อยู่ที่สถาบันกษัตริย์เนี่ยมันมีถึงห้าชั้นแบบเนี้ย พอถึงเวลาผ่าเข้าไปเนี่ยพันธมิตรจัดชุมนุมทันทีประชาธิปัตย์ตัดสินใจระดมคนมาช่วยพันธมิตรคือลำพังพันธมิตรเนี่ยไม่มีอะไรที่พูดตรงๆนะฮะนี่ พวกพันธมิตรที่ก็รู้จักผมหลายคนนะบางคนก็มาชอบแต่พูดตรงๆเนี่ยพันธมิตรตอนนี้กระจอกโดยตัวพันธมิตรเองจริงๆเนี่ยกระจอกนี่ไม่ พันธมิตรเองเนี่ยตอนนี้ไม่สามารถระดมคนตัวเองได้นะฮะอย่างครั้งสุดท้ายที่เขาระดมคนตัวเองคือเขาเขาฉายเดี่ยวคือเรื่องอะไรเรื่องเขาพระวิหาร มีคนสักกี่คนเขาวิหารแต่ละคืนเนี่ยมีถึงห้าสิบคนป่ะผมไม่รู้นะฮะ แต่ครั้งนี้เนี่ยที่เขากลายเป็นม็อบที่มันเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะประชาธิปัตย์นี่แหละระดมคนเข้าไปนะฮะถ้าใครตามเวทีพันธมิตรเนี่ย วันนี้ก็ล้อมรอบหน้าสภาเนี่ยประกาศไม่หยุดเลยนะพี่น้องจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ส่วนใหญ่เป็นจังหวัดทางภาคใต้ให้ไปขึ้นรถที่นั่นขึ้นรถที่นี่พันธมิตรมีเครือข่ายจังหวัดต่างๆพวกนี้เนี่ยไม่มีใช่ไหมฮะนี่คือเครือข่ายประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เนี่ยพร้อมจะขนคนเข้ามาล้อมรัฐสภาพร้อมจะขนคนเข้าไปบุกสภานะฮะ ทีนี้ปัญหาคือว่าทำไมประชาธิปัตย์หรือพันธมิตรทำแบบนี้หรือแม้กระทั่งว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงมีการตัดสินในเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะฮะถามว่าเป็นเพราะว่าคุณทักษิณโดนหักหลังโดนหลอกหรือเปล่าว่าเจรจาต้าอวยกับระดับสูงแล้วระดับสูงผิดคำผมว่าไม่ไม่เชิงนะฮะ ข้อเสนอผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ในในกลุ่มของเขาเองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องสั่งเสมอไปมันเป็นอิสระระดับหนึ่ง ผมอยากย้อนรอยไปถึงปีห้าหนึ่งนิดนึงนะฮะ หลายคนในที่นี้คงไม่ได้อ่านพวกวิกิลีกพวกอะไรเนี่ย แต่ลองย้อนไปถึงปีห้าหนึ่งนี่ตอนที่พันธมิตรทำวิกฤตทางการเมืองปีห้าหนึ่งเนี่ยพันธมิตรเนี่ยไปยึดทำเนียบใช่ไหมฮะไปยึดทำเนียบแล้วก็ตอนหลังก็ไปยึดสนามบินใช่ไหม ลองจำได้ไหมครับว่ามีคนอย่างกระทั่งถ้าผมจำไม่ผิดนะนอกจากคุณ สุเมธเฟอร์รารี่อะไรเนี่ยแล้วก็ยังมีคนเอ่ออะไรนะที่เป็น นามสกุลวัชโรไทยอ่ะนะฮะออกมาพูดเองบอกว่าถ้าหากว่า รักในหลวงเนี่ยก็ให้กลับบ้านไป ใช่ไหมฮะ แก้วขวัญรู้สึกไม่แน่ใจว่าแก้วขวัญหรือขวัญแก้วอะไรเงี้ยนะวัชโรไทยเนี่ยนะฮะบอกว่าเนี่ยถ้ารักในหลวงให้กลับบ้านไป คนที่อ่านการเมืองเอ๊ะเป็นไปได้ไงว่า ทำไมทำไมจึงมาให้กลับบ้านล่ะก็ได้ข่าวเรื่อง เงินเรื่องสองแสนเรื่องให้สัมภาษณ์เรื่องเรื่องผ้าพันคอเรื่องอะไรสมมตินะฮะพูดมาไม่ได้เดี๋ยวผมโดนหนึ่งซอยเลยแต่ว่า แต่ถ้าคุณอ่านวิกิลีกเนี่ยคุณจะเห็นว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ย ในหมู่ชนชั้นสูงเองมันก็ไม่ได้เป็นเอกภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันไม่ได้แปลว่าขัดแย้งกันชนิดที่แบบทะเลาะกันนะฮะ อาจจะทะเลาะกันบ้างบางส่วนอะไรก็แล้วไปนะแต่ว่า ด่าทอกันอะไรเงี้ยนะฮะเป็นแต่ว่าในทางการเมืองไม่ใช่ว่าเขาขัดแย้งขนาดนั้นแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องเขาไม่ได้เป็นเอกภาพล้วนๆนะฮะในกรณีเรื่องอย่างพันธมิตรเนี่ย กับสองคือว่าพันธมิตรเองเนี่ยมันมีลักษณะที่ว่ามันทำของมันเองก็มี ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าอธิบายว่าทำไมครั้งนี้พรบปรองดองเนี่ยเสนอเข้าไปแล้วจึงแบบเจอเจอเจอลูกไม้พันธมิตรกับประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยแปลว่าคุณทักษิณโดนหักหลังไหมผมก็ไม่เชิงซะทีเดียว มันเพียงแต่อธิบายว่าต่อไปนี้เนี่ยการเมืองมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าคุณทักษิณไปเจรจาต้าอวดกับระดับบนๆแล้วเรื่องมันจบเรื่องมันไม่จบง่ายๆแบบนั้นคือถ้าเรื่องระดับมันจบง่ายๆแบบนั้นเนี่ยมันคงไม่ยืดเยื้อมา หกเจ็ด ปีอะนะฮะ แม้กระทั่งการกระทำของศาลบางอย่างเนี่ยเช่นการตัดสินของศาลเนี่ยถามว่าศาลเนี่ยตัดสินไปอย่างนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณทักษิณคงตกใจนะว่าเอ๊ะเห็นสัญญาณออกมาดีแล้วไม่อย่างคุณเปรมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทำไมคำตัดสินออกมาอย่างเงี้ยถามว่าครั้งนี้คำศาลที่ตัดสินตามคำสั่งคุณเปรมไหมผมว่าไม่จำเป็น คนเหล่านี้เนี่ยคือตอนนี้คุณต้องเข้าใจว่าในแวดวงพวกนี้คนอย่างพวกอดีตที่การผมเนี่ยสุรพลนิติไกรภพเนี่ยที่ไปตั้งเป็นกลุ่มเขาเรียกอรหันต์สิบคนที่ล้อมรอบอยู่กับคุณศรีราชาเนี่ยกลุ่มที่เป็นอะไรผู้ตรวจการแผ่นดินอะไรพวกนี้ คือพวกนี้เป็นพวกแอนตี้คุณทักษิณนะฮะแล้วพวกนี้เขาอยู่ในกลุ่มที่มีอำนาจได้อย่างอาจารย์ปิยบุตรเคยตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ข้อเสนอของพวก ที่ยื่นเข้าไปคราวนี้ไม่ว่าคุณสมเจตธนมิตรเนี่ยความจริงพวกนี้คงไม่ได้คิดเองหรอกเผลอๆคนพวกนี้อรหันต์ทั้งหลายแหละเป็นคนคิดให้อันนี้ผมว่าเป็นไปได้คือพวกนักกฎหมายของฝ่ายโน้นคิดให้ถามว่าพวกนี้เวลาคิดพวกนี้แต่ละทีเนี่ยเขาจะไม่ต้องไปปรึกษาคุณเปรมไปปรึกษาเครือข่ายพวกนี้ไม่จำเป็นฮะ การเมืองปัจจุบันมันเป็นแบบนี้เหมือนกับเราทำเนี่ยเราไปปรึกษาคุณทักษิณมันไม่ได้ปรึกษาปรึกษานปชไม่ได้ปรึกษาคือเราต้องยอมรับความจริงว่าการเมืองปัจจุบันมันเป็นแบบนี้จริงๆว่า ภาษาฝรั่งเรียกเป็นเป็น mass politics คือเป็นการเมืองระดับมวลชนแล้วอะนะฮะไม่ว่าอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยทุกฝ่ายมันสามารถมีบทบาทได้เอง